ขอบคุณครับนะครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับ ขอบคุณทุกท่านกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ ลองเพลงเบอร์เดย์นะบ่แม่ย้อนหลังบ่เอาสนะ ครับครับเอาแม่ลองเอาสิเอาไม้ยืนใส่เหนียว
เอา Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Day to you.
ขอบคุณครับนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณแม่หลวยที่ให้เกิดมาขอบคุณพ่อหลวพ่อเหลิมที่พามาเกิด นะครับ ขอบคุณแม่แม่บ้านหักของเฮาทุกท่านทุกๆคนนะครับ ใส่ละหันหน้ามาแน่สิเอิ้นชื่อเบิดทุกคนนั่นน่ะมุเจ้าว่าข่อยจำชื่อมุเจ้าได้บ่ จำได้ <laughs> ถ่ายรูปติว่าอย่าปากสูเสียงที่เขากล้องอย่าปาก
ฮะ ฮะ
เสียงที่เขากล้อง
ฮะ
ปากห่ามึงไง ขอบคุณครับขอบคุณครับนะครับ ขออนุญาตขันเลขการผู้นั่งอยู่ในเต็นท์เด้อ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณแม่สมัย นะครับ ขอบคุณแม่ระดา แม่น้อย คุณแม่ ฮะ นั่นมุเจ้ายางขะกันข่อยเลยหลงเลยบานนี่ ขอบคุณพี่พา ขอบคุณพี่เล็ก ขอบคุณแม่พิสมัย แม่กาญจนา แม่ยูน แม่เสริม แม่หยังนะแม่นุ่งบ่จ้ะ <laughs> เอามาทายเห็นมันแล้วบาทเดียวนี่ แม่สีดีรัก ผู้ใดแน่ผุนอุ้ยพี่กันสวัสดีครับมื้อเช้าคือบ่เห็น แม่จี๊บพี่ใหม่ ขอบพระคุณหลายๆ <laughs> เอาสิเขาล่ำเลืองได้บานนี่มันจังบ่เคิกเพิ่น
เรื่องหยัง
เรื่องของกูนี่ล่ะ <laughs> มึงจะเป็นศอกกูเนาะฟุก จะแม่นกวนเนาะ เฮ็ดห้องน้ำให้เขาดีๆกับพากันไปเฮ็ดประตูห้องน้ำพังเบิด
ไปล่ะ
ฮะ
ผู้ใดล่ะ
เอาไม่ให้แม่เราเว้าแน่แม่เราเว้าโอ้แม่เราสิล่ำผลงานก่อนนี้มอบกับแม่ๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับแม่พิสมัยจะลำสู่ฟัง
อ้าว ลงศูนย์มาค่ะ
ลงศูนย์ให้คุณแม่เพิ่น
เอาแค้นมาค่ะแค้น
แค้นบ่มีแม่มีแต่ดนตรี
ลงในซาวก็ได้
เอาลาสิล่ำจูฟังได้สั่นเอาแม่สิเว้าหยังสิอวยพรให้ลาบ่ลาสิล่ำจูฟัง
แม่จะอวยพรให้ลูก
โอเคครับแม่
ให้ลูกอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง แล้วก็เฮงๆปังๆออกรถมาขอมีงานเยอะๆพวกแม่จะอยู่น้ำลูกตลอดไป สาธุสาธุสาธุ
ขอบคุณครับคุณแม่ครับ คำอวยพรของแม่ถือว่าเป็นพรอันประเสริฐเด้อ
อันล่ำบ่ถือขี้กับสร้างเด้อขี้เหล่าล่ำ
แม่สิล่ำตี
แมน
แม่สิเป็นแม่พญาบ่
เป็นนางเอก
เป็นนางเอกมีนางเอกรุ่นนี่พระเอกรุ่นใดเนาะจังสิเท่ากันมา
อันนี้ละจังว่าฟังเอาเถอะ อันนี้นี่คือเสียงคนเฒ่าเราคุยกันอยู่ใน บ่อน เป็นเสียงพ่อใหญ่ขอนคุยกับแม่ใหญ่แก้ว ฟังแล้วให้หินต่อเอ้ย ม่วนบ่ล่ะ
มวน
แล้วสันสิเว้าจอจอ บอบอตาเห็น เป็นความจริงที่ลั่นทดละผู้ใด ได้ผ่านพอ
ตบมือสวดๆให้คุณแม่ผมแน่แม่พิสมัย
ขอบคุณค่ะ
เดินทางมาไกลได้มาแต่เดชอุดมพุ่นนะ เอาลงศูนย์ในคอยบานเนี่ยขอบคุณคุณแม่ครับ จากสามผลงานก่อนชุดไทยลอยแพร่เด้อ ก่อนที่สี่ เดี๋ยวสิมอบหน้าที่มวลๆกับน้องนงบัดที่นี่ ขอ อวยพรให้แก่น้อง โน บัดเข้าปองมันวิวา เฝ้าแต่งสาเฝ้าป่ามา พี่สิคอยวันห่าง เอาผัวนอนดอกเฮียข้าง ใช้สิคอยดอกลงแซว ตามใจเอิญสาให้แล้วเด้อสองแก้วพ่อแม่นาง เฝ้าแต่งสา แล้วเป่าห่าง เฝ้าป่าเพิ่นมาไว้ไว้ กระดัง งาหล่นไฟ เพิ่นว่าหอมเด้อนางน้อง แห่งแต่หอม เด้อนางน้อง แต่งสาอายที่ท่าเจ้าห้างดอก เอาอีหลานักร้องมาเอามาไล่มาเอามาไล่ ขอบคุณแฟนๆ โอ้ยนอนางนอนางพอถึงวันน้องวันน้องกินน้องก่อนไข่ถึงวันน้องกินน้องไปใครพี่ทำใจบ่ได้สองหน้าตั้งมองแขกพี่น้องถุงลำก็ถือไปน้ำทางใจมืออย่างถือลั่นทั้งตัวไหนก็ยืนซ้อมเจ้าบ่าวทั้งตัวไหนก็ยืนซ้อมเจ้าบ่าวเสียงกองย้ำเธอถึงเขานั้นเฮมาย้ำมือเศร้าจัดแบบถือถุงประเพณีไทยมุงหมู่ฝูงไทยบ้านย้ำแรงหันเวทีแค่ซื้อคนต้นเย็น มาบ้านนี่แม่นาง หมดทางหมดเสียทุกอย่างได้เปิดหน้าต่างจ้องดูแสงไฟ ตอนค่ำผู้คนหลับไหลอยากเป็นแมงไหมโอ้ยบินเข้าใน สีเต็มชุดวิวาน้องใส่อยากเป็นแมงไหมโอ้ยบินเข้าในตา ไอ้มันบอดทั้งสองคนเลยนะเมื่อพิจารณาพี่ก็กลัวบาปกรรม โอ้ยพ่อสามมาถึงน้อยหน้าต่างโอ้ยพ่อสามถึงน้อยหน้าต่างขอให้เป็นแม่ห่างมาพี่พิจิโรไว้ถ้าเจ้ารับเสด็จเขากามาเปลี่ยนของเฮาเถื่อเปลี่ยนไปได้บุญทำไมย้อยย้อนย้อนบุญทำไมย้อยย้อนย้อนขอให้พ้นในเจ้าแรงเศร้าให้ดาผัว ตัดบัวยังตัดไม่ขาดเป็นโรคประหลาดอยู่ในหัวใจ เมื่อเธออยากผัวมาวันไหนจะยกตัวพี่ให้ครอบครองสามี แต่งานนี้จ้า มันเป็นเพราะหากละพี่จนทุกอัน ได้ตั้งแต่ละมือละมือนอนปัน อีก2-3 วันให้เจ้าป่าบัวมา ป่ามานั้นวันไหนกะสังป่ามานั้นวันไหนกะสังสิเพละห่างสิขอหลังใส่เผาว่าแต่เจ้ายังคิดถึงไม่ป่าผมมายำได้ปีเจ้าสิคอยน้อง พี่สิคอย อีนางน้องอีนางน้อง